สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับ มาเบิ่งแม่แม่นี่ครับ เพิ่งมาฮอดครับผม นี่ครับ เบิ่งลูกเขานะครับ คลอดเองครับอยู่ อยู่พื้นก็มีครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากผมให้อาหารเสร็จเนาะครับ <coughs> ว่าหันเสียงดังแฮงครับ นี่ครับรุ่นรุ่นหน่อย มาเบิ่งแม่เขาครับ แม่ลูกกินอาหารโดยแบบปกติเลยครับ เดี๋ยวจะเบิ่งให้ลูกจักตัว มีมีเสียหายตัวหนึ่งครับ เป็นมัมมี่ครับ พวกโรคพวกหยังก็ออกมาแน่แล้วครับ ครับแม่เขา ผมให้กินบ่หลายครับ หนึ่งถ้วย เบิ่งลูกเขาครับ นี่ครับ ใส่ถังไว้นะครับ สายลอย หนาวครับ ลางตัวก็อยู่อยู่พื้นเกือกขี้แม่อยู่ครับ เพราะว่าพื้นตรงนั้นผมบ่ได้เอา มันห่างนะครับบ่ได้เอา อั่น ไม้ คาดไว้นะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด็กตัวนะครับ สาม หก แปดนะครับ อยู่นี่แปดตัว เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองตัวครับ สิบสองตัวเสียหายตัวหนึ่งกับตัวนี้ครับ น่าจะหมดแล้วล่ะครับพี่น้อง ว่าแม่เขาลุกขึ้นกินอาหารได้ครับ ได้สิบสามตัวครับ สายลอยฉีดเดี๋ยวเราก็จะตามยาปกตินะครับ ให้เบิ่งตัวอื่นนำครับ นี่ครับรุ่นนี้ นี่ก็มีหนึ่ง ตัวนี้สิบเอ็ดตัวครับ ติดจองส่งวันที่สิบครับผม สองพันบาทครับผม นี่ครับ ถึงมากลับกลับมาจากธุระเนาะครับ ครับพี่น้องครับ กินอาหารเสร็จแล้ว กินอาหารเสร็จแล้วนะครับ ออกลูกต่อเฉยครับ <laughs> นี่ครับ ตัวที่สิบสี่นะครับ นี่ครับ ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยอยู่นี่แหละครับ ปล่อยเขาเลยครับ ยาก็ทันได้ฉีดครับ เดี๋ยวผมก็ ตอนนี้ล้างคอกอยู่ครับ ปล่อยเขากินนมแล้วครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ จบอยู่ที่สิบสามตัวนะครับมีชีวิตอยู่สิบสามตัวนะครับ เอ่อ จบที่สิบสามตัวที่มีชีวิตนะครับเสียหายไปหนึ่งตัวเป็นสิบสี่ตัวนะครับ ว่างหันพักไปแป๊บหนึ่งครับรีดน้ำเชื้อให้ลูกค้าอยู่ครับ เดี๋ยวมาอีกที เหมือดเลยครับทีนี้ ครับผมแม่นี่ก็จะเป็นแม่ท้องที่สามนะครับ ครับสิบสามตัวกำลังดีครับผม ตัวขึ้นก็มีครับออกนมเพิ่งได้ ประมาณ สี่วันนะครับสี่ สี่วัน สี่คืนห้าวันนะครับนี่ครับแม่นะครับ แม่แม่นี่ครับ แม่ของ ของสิบเอ็ดตัวนี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง ผมคำนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลองรีดเอ่อ เจ้าปีเตอร์นะครับ ว่าน้ำเชื้อ รอบที่สองเขาจะเป็นยังแบบใดนะครับ นี่ครับแม่นี่ครับ กำลังเริ่มครับ นี่ครับ มาเบิ่งอวัยวะเขาครับบ่ได้อาบน้ำเลยครับ ฝ่าวน้ำ นี่ครับ ยังบ่ทันมีเมือกครับ เดี๋ยวเบิ่งกดหลังก่อน มื้ออื่นตอนเย็นๆน่าสิได้ ผสมนะครับ ล่าสุดได้สิบหกตัวนะครับ แต่ว่าเสียหายไป ห้าตัวครับ เราจะลองพ่อใหม่เบิ่งครับ รูปร่างค่อนข้างจะพร้อมนะครับเพราะว่าลูกค่อนข้างจะ หลายตัวนะครับ แม่เขาก็ อายุหลายนำครับน้ำนมดีก็จะมาประมาณแบบนี้ครับน้ำนมดีแล้วแม่เขาจะสูบหลายครับ มาเบิ่งลูกเขาครับ ลูกก็กินอาหาร เริ่มกินอาหารเก่งแล้วครับ แต่ยังบ่ทันได้ตอนตัดหางก็ยังบ่ทันได้ตัดนะครับ เวลาหน่อยครับผม เดี๋ยวจะเริ่มมื้อ มื้ออื่นเดี๋ยวจะได้ตอนครับ ครับเดี๋ยวผมจะจัดการ เอ่อพวกนี้ก่อนครับ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งลูกเขานะครับว่า ลูกเขาเบิ่งค่อนข้างจะเสมอนะครับ ตัวหลอดจะบ่ค่อยมี นี่ครับ หมูแม่ที่ยังสาวๆอยู่เขาจะประมาณนี้ครับ นี่ครับ สิบสามตัวสวยๆเลยครับ แม่นี่เต้าเต้านมประมาณ น่าจะสิบห้าเต้านะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ